เรามาดูภายในห้องนะครับอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับอันนี้จากภายนอกนะครับก็คือเดิน ทางเดิน อันนี้คือห้อง 209 นะครับ รูปแบบห้องหลักๆของเรานะครับจะแบ่งแยกด้วยเงื่อนไขของห้องน้ำนะครับซึ่งรูปแบบแรกเราจะเห็นว่าห้องน้ำอยู่ทางด้านหน้าเหมือนโรงแรมแต่อีกรูปแบบหนึ่งคือตัวอย่างแบบนี้นะครับก็คือห้องน้ำจะอยู่ทางด้านหลังเหมือนอพาร์ตเมนต์ทั่วไปนะครับซึ่งห้องน้ำที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะทำให้ มีระเบียงเนี่ย เหลือพื้นที่อยู่ครึ่งเดียว นะครับลักษณะนี้นะครับจะเป็นรูปแบบที่เราเรียกว่าเป็นห้องน้ำอยู่ทางด้านหลังนะครับราคาของห้องแบบนี้ก็คือจะมีราคา 3,500 บาทนะครับสำหรับห้องพัดลมนะครับในขณะที่ราคา 4,000 บาทก็จะเป็นห้องพัดลมแล้วก็มีแอร์ด้วยนะครับเราใช้แอร์ของไดกินตัวท็อปเลยนะครับประหยัดไฟนะครับส่วนองค์ประกอบต่างๆในห้องก็จะเหมือนเดิมนะครับก็คือจะมีเฟอร์นิเจอร์นะครับมีโต๊ะอเนกประสงค์เครื่องแป้งสามารถวางของทำงานนะฮะเขียนหนังสือหรือว่าจะเป็นทีวีได้นะมีตู้ 120 เซนขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีเตียง 5 ฟุต นะเตียง 5 ฟุตอันนี้คือตัวอย่างของห้องในราคา 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาทก็คือมีห้องน้ำอยู่ทางด้านหลังนะครับแล้วก็มีแอร์ด้วยถ้าไม่มีแอร์คือ 3,500 บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นห้องน้ำที่อยู่ทางด้านหน้าก็จะมี2ราคานะครับก็คือ 3,800 บาท ถ้าไม่มีแอร์และ 4,300 บาทถ้ามีแอร์นะครับ ดูตัวอย่างห้องนี้ก็ออกไปข้างหลังนะก็จะเห็นว่ามีพื้นที่อยู่ครึ่งเดียวนะครับรวมกันกับห้องน้ำ ดูโดยรวมอีกครั้งหนึ่ง ห้องกว้างนะครับ ประมาณ 21 กว่าตารางเมตรนะครับเกือบ 22 นะครับ ลองดูในตู้หน่อยนะครับ อันนี้ก็คือตู้ใหญ่นะครับ เก็บเสื้อได้ เยอะนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือ มุมมองภายนอกนะอันนี้อยู่ในชั้น2นะครับอยู่บนชั้น2มีเห็นทางเดิน